นี่คือพระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้วโบราณสถานเก่าแก่กว่าพันปี และเป็นปูชนียสถานที่เก่าแก่ที่สุดของจังหวัดพัทลุง ที่นี่วัดพระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้วอำเภอเขาชัยสนสักการะขอพรพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกาตามความเชื่อขอพรเรื่องหน้าที่การงานสุขภาพและสมหวังทุกประการ โดดเด่นด้วยเจดีย์สีขาวทรงระฆังโอคว่ำก่ออิฐฐานแปดเหลี่ยมสันนิษฐานว่าได้รับรูปแบบการสร้างมาจากพระบรมธาตุเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ย่อขนาดให้เล็กกว่า รอบพระมหาธาตุมีฐานซุ้มพระพุทธรูปปางสมาธิเหนือซุ้มพระมีเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมอิทธิพลศิลปะจีน และมีวิหารคดที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย 35 องค์ อีกหนึ่งจุดสำคัญคืออนุสาวรีย์ครูต้นโนราทั้ง 4 พระองค์เพื่อรำลึกและเชิดชูผู้ให้กำเนิดการแสดงโนราศิลปะการแสดงอันล้ำค่าแห่งแดนใต้ และยังมีพระพุทธรูปโบราณทั้งพระแก้วกุลาศรีมหาโพธิ์พระพุทธรูปสองพี่น้องและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายจุดสำหรับผู้ที่ศรัทธา เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ควรค่าแก่การมาเยือนกดบันทึกไว้ได้เลย